เป้าวัตถุประสงค์อย่างที่ท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมท่านเกรียงไกรพี่ไก่ได้พูดถึงเมื่อกี้เนื้อหาจาก global รายละเอียดข้อมูลในเชิงของ การดำเนิน ธุรกิจธุรกรรมของโลก ในด้านของความยั่งยืนเนี่ย มีข้อมูลหลากหลายมากมายนะครับ ทางสายงานธุรกิจหล่อลื่นของ โอ อาร์ ที่ผมดูแลรับผิดชอบอยู่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง part เล็กๆนะครับที่ หยิบยก บี ซี จี นะฮะก็คือเป็น ธีมในเรื่องของการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนของประเทศไทยเนี่ย โดยการดำเนินทางด้าน Circular Economy เข้ามา ก็มาแชร์ให้พวกท่านฟังสักเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายว่ากิจกรรมของเราเนี่ยดำเนินการอย่างไรนะครับก่อนอื่นก็คือ ที่ผมดูแลอยู่ก็คือผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น พี ที ที Lubricant แล้วก็ศูนย์บริการยานยนต์ Fit Auto นะครับภายใต้การบริหารงานของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือเราเรียกกันว่า โอ อาร์ ที่ที่ท่านอาจจะได้เห็นตามสื่อข่าวต่างๆนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องบอกบอกว่ากิจกรรมที่ทาง ทีมงานผมเนี่ยไม่ใช่ตัวผมคนเดียวนะครับทีมงานที่นั่งอยู่กันแล้วก็ที่อยู่ในออฟฟิศสำนักงานอยู่ได้ดำเนินโครงการมานะครับเราได้เล็งเห็นถึง ธุรกิจที่เราดำเนินการนะครับเราไม่สามารถดำเนินธุรกิจโดยอาศัย การความคิดที่จะเรื่องการดำเนินการเพื่อทำกำไรเพียงอย่างเดียวนะครับในยุคสมัยปัจจุบันมีความจำเป็นอย่างยิ่งการดำเนินธุรกิจจำเป็นที่จะต้องมีความมั่นคงและก็ยั่งยืนนะครับมีการเติบโตอย่าง ยั่งยืนเพื่อตอบ ตอบโจทย์ในการดำเนินธุรกิจในยุคเทรนด์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สายงานธุรกิจหล่อลื่นของเรานะครับก็จริงๆอยู่ภายใต้ โอ อาร์ ที่ มี vision ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับ Empowering All Toward Inclusive Growth อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของ โอ อาร์ นะครับที่ให้กับหน่วยงานทุกๆหน่วยงานเนี่ยเอาไป deploy แล้วก็เอาไปทำ implementation ที่จะ ดำเนินการให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรนะครับ นะครับ เป็นการสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันนะครับก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดประกายเล็กๆน้อยๆที่สร้างกรอบให้กับธุรกิจนะครับโดยมีแนวคิดในการดำเนินงานนะครับโดยอาศัย เอส ดี จี เหมือนกันนะครับแต่ เอส ดี จี อันนี้เป็น เอส ดี จี เป็น โอ อาร์ เอส ดี จี นะครับเราก็จะเป็นการ apply แนวทางในการดำเนินการบริหารจัดการเพื่อตอบสนองให้ไปสู่เป้าหมายนะครับ S คืออะไรนะครับ S คือ small นะครับเราสร้างโอกาสเพื่อคนตัวเล็กนะครับเราให้โอกาสกับ ชุมชนสังคมต่างๆเพื่อให้มันมีการเติบโตไปด้วยกันนะครับ D diversify นะก็คือเป็นโอกาสเพื่อการเติบโตทุกรูปแบบนะครับเราก็จะมองว่าทุกๆธุรกิจที่มันเติบโตขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วโอกาสในทางธุรกิจสามารถเกิดได้ทุกที่นะครับแล้วสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นธีมในเรื่องของการส่งเสริมความด้านความยั่งยืนของ ทุกธุรกิจนะครับก็คือในเรื่องของกรีนโอกาสในเรื่องของการสร้างสังคมที่สะอาดนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการจุดประกายให้กับทางสายงานธุรกิจหล่อลื่นของทางพวกผมเองทีมงานผมเองก็มาคิดกันว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยเอ่อเราสามารถที่จะ เข้ามา ร่วมกันนะครับโดยอาศัยแนวคิดของ อาร์ เอส ดี จี อะไรได้บ้างนะครับเราก็มามองว่า ธุรกิจของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเรามีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระป๋องพลาสติก นะครับ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระป๋องพลาสติกเนี่ยแน่นอนเมื่อ มีลูกค้ามีผู้บริโภคซื้อไปใช้ไปหรือไปใช้บริการต่างๆเนี่ยผลิตภัณฑ์กระป๋องน้ำมันหล่อลื่นต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่ได้มีการเอาไปทำอะไร นั่นคือ ขยะพลาสติกนะครับ ที่จะต้องเอาไปฝังกลบ ที่ต้องใช้ระยะเวลาในเรื่องของการกว่าที่จะย่อยสลายผมก็บางคนก็จะบอกว่าเป็นร้อยปีเป็นพันปีนะครับพลาสติกก็คือพลาสติกนะครับเราจึงมีแนวความคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราจะเอาพลาสติกต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับได้อย่างไรนะครับเราถ้าเราสามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นการช่วยลดขยะพลาสติกที่จะเกิดขึ้นอยู่ในสังคมชุมชนของพวกเรานะครับก็จึงเป็นที่มานะครับแล้วเข้าสู่เนื้อหานิดนึงว่าการดำเนินโครงการของพวกเราเนี่ยแน่นอนเลยครับ เราอาศัย แนวคิดในเรื่องของ Circular Economy นะครับขยะพลาสติกมันทำอะไรไปไม่ได้นะครับเราจะเอาไปทิ้งเอาไปจำกัดเอาเอาเอาไปจับกำจัดนะฮะหรือว่าเราเอามากลับมาใช้ใหม่นะครับอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเราก็ brainstorm แล้วก็คิดกันมาว่าเอ๊ะ ถ้าเราสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้ให้เกิดประโยชน์นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยลดขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นในสังคมเราใช้หมดนะครับบน Circular Economy นะครับไม่ว่าจะเป็น Reduce Reuse Recycle นะครับเราบวกเข้าไปอีกอันหนึ่งก็คือเราเอาเข้ามาทำการ Upcycling นะครับซึ่ง วัฏจักรเศรษฐกิจหมุนเวียนอันนี้เนี่ยบวกกับการที่เอาก็มา Upcycling เนี่ย เลยทำให้กิจกรรมหรือโครงการของเราเนี่ยทำให้เราสามารถ บริหารจัดการขยะพลาสติกที่ก็คือกับแกลลอนน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้แล้วเนี่ยได้อย่างครบถ้วนครบวงจรนะครับอันนี้มันเป็น ตัวจุดประกายเริ่มต้นในการบริหารจัดการขยะพลาสติกของเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องขอเรียนทุกท่านว่าในเรื่องของการทำเนี่ย มันไม่ได้เป็นการทำโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับการทำทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่อชุมชนสังคมและที่สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้สิ่งแวดล้อมสะอาดนะครับเดี๋ยวผมก็คงแตะลงไปเล็กๆน้อยๆในส่วนของกิจกรรมที่เราดำเนินการในแต่ละตัวของ Circular Economy อันนี้นะครับอันแรกเลยก็คือการ reduce นะครับ การ reduce นะครับการลดในเรามีแนวคิดว่าเราจะลดอะไรได้บ้างนะครับใน Circular Economy สำหรับกระป๋องน้ำมันหล่อลื่นอันนี้นะฮะเราลดด้วยตัวผลิตภัณฑ์ของน้ำมันก่อนนะครับก็คือเราพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นโดยอาศัยแพลตฟอร์มของ Evotech Technology นะครับซึ่งเรามีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านสามด้านหลักนะครับประโยชน์หนึ่งในสามด้านหลักที่ได้ก็คือในเรื่องของ environment นะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพัฒนาบนพื้นฐานของการที่พัฒนาแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ขึ้นมาจะต้องตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับผลิตภัณฑ์อย่างตัวอย่างที่เราเอาขึ้นมาทำก็คือ Performa Synthetic Eco Car ตัวนี้เนี่ยเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยสำหรับรถยนต์ Eco Car โดยเฉพาะนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถที่จะช่วยลดการปล่อย Greenhouse Gas ลงมาได้นะครับด้วย Evotech Technology ตรงนี้ขึ้นมานะครับนอกจากในเรื่องของ environment แน่นอนก็ในส่วนของตัวคุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์ก็จะมีเรื่องของคุณภาพนะครับ endurance ก็คือการชะล้างสิ่งสกปรกปกป้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ efficiency คือทำให้เครื่องยนต์เร่งได้เต็มอัตรากำลังที่สำคัญนะครับก็คือการลดแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายน้ำมันหล่อลื่นที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยยังสอดคล้องกับรถที่เป็นมาตรฐาน Euro ห้านะครับตามมาตรฐานของ อี ยู ในเรื่องของการลดการปลดปล่อยมลพิษสู่อากาศด้วยนะครับอันนี้ในส่วนของการ reduce นะครับเรา reduce ในเรื่องของการที่จะปลดปล่อยมลพิษเข้าสู่อากาศนะครับโดยอาศัยเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นส่วนถัดไปก็คือการ reuse นะครับ reuse ก็คือเราเอาตัวผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น Performa Synthetic Eco Car ตัวนี้เนี่ยเรามาทำอะไรนะครับผลิตภัณฑ์ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถช่วยลด Greenhouse Gas ได้แล้วนะครับเราก็เอามา reuse ก็คือเอาทำโปรแกรมในเรื่องส่งเสริมการส่งเสริมการตลาดนะครับการแจกแก้วเพื่อให้มีการนำกลับมาใช้ใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมในการตลาดนะครับ Recycle คือการเอากระป๋องกลับมาเนี่ยเข้ามานำ กระป๋องพลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ยเราเอาเข้ามาทำการบดเอามารีไซเคิลมาทำใหม่นะครับเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำกระป๋องใหม่นะครับโดยที่เมื่อมาทำการบดทำเป็นเม็ดพลาสติกเนี่ยเราเรียกเม็ดพลาสติก พี ซี อาร์ นะครับมันก็เป็นการช่วยลดการใช้เม็ดพลาสติกที่เป็น virgin ก็เป็นการรีไซเคิลสุดท้ายคือการ upcycling ก็คือการเอา ตัว กระป๋องน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยไปผ่านกระบวนการการแปรรูปนะครับเพื่อเป็น wood plastic composite นะครับเอามาผลิต ในส่วนของการทำเฟอร์นิเจอร์นะเราได้แผ่นพลาสติกที่เป็น ดับเบิลยู พี ซี เนี่ยเป็นวัสดุไม้สังเคราะห์นะครับมาผลิตแล้วก็มาสร้างเป็นโครงการ save โลก save รถเพื่ออนาคตน้องๆที่เป็น ต้องเรียกว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ ทาง พี ที ที Lubricants ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับอันนี้เรามาดูนิดนึงว่าการ upcycling เนี่ยของเราทำกันยังไงนะครับก็คือการเอากระป๋องน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้แล้วเนี่ยไปผ่านกระบวนการเพื่อทำเป็นวัสดุเหมือนแผ่นไม้นะครับเป็นแผ่นไม้สังเคราะห์ที่ผ่านกระบวนการการแปรรูปนะฮะก็เราทำมาแล้วเนี่ยจริงๆจุดเริ่มต้นของเราทำในศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้เนี่ยยี่สิบหกสาขาเป็นการลดการใช้พลาสติกนะก็คือการใช้พลาสติกเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถึงสิบเจ็ดตันนะครับก็คือเราลดการเกิดขยะพลาสติกไปสิบเจ็ดตันสำหรับการทำ เฟอร์นิเจอร์ที่ศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวจุดประกายที่เราเอาเข้ามาสู่ในเรื่องของการทำโครงการ save โลก save รถเพื่ออนาคตน้องๆนั่นก็คือเราก็มองว่าเราเห็นมีเฟอร์นิเจอร์แผ่นไม้ที่ทำเฟอร์นิเจอร์เรามองเห็นโอกาสในเรื่องของการที่จะไปสร้าง เด็กๆในชนบท ซึ่งเป็นรากฐานของการเติบโตทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเราในอนาคตการเติบโตของประเทศชาตินะครับ เราก็เลยมีโครงการตรงนี้เกิดขึ้นมาทีมงานก็คิดว่าเอ๊ะเราทำโต๊ะเก้าอี้นักเรียนไปแจกกับน้องๆโรงเรียนตามชนบท ดีไหมนะครับซึ่งก็พอเราดำเนินโครงการขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เราคิดว่า ไอ้การที่สนับสนุนทางการศึกษาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ถึงแม้ว่าก็เป็นการใช้เงินก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในชุมชนที่ขาดแคลนที่เราไปทำกันอันนี้ขั้นตอนนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนคร่าวๆในเรื่องของการแปรรูปก็เอาพลาสติกแกลลอนน้ำมันสำเร็จรูปที่ผ่านการใช้แล้วเนี่ยไปบดเอาไปผสมกับแกลบไม้นะครับเอาไปผ่านกระบวนการการแปรรูปให้เป็น wood plastic composite แล้วก็เอาไปขึ้นรูปนะครับเมื่อขึ้นรูปแล้วเนี่ยก็เอามาแปรรูปมาเป็นโต๊ะเก้าอี้นักเรียนตามที่เห็นตามรูปตามสไลด์นี้นะครับ ที่เราดำเนินการโครงการไปแล้วเนี่ยอันนี้สิ่งเราทำไปนะครับเราเริ่มดำเนินโครงการในปีนี้ในเรื่องของโครงการ save โลก save รถเพื่ออนาคตน้องๆเนี่ยเราทำไปแล้วทั้งหมดห้าโรงเรียนนะครับโรงเรียนตามชนบทเลยจริงๆนะครับผมก็เป็นคนที่ไปมอบด้วยตัวเองนะครับก็โรงเรียนแรกก็คือที่บ้านผานังอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยขึ้นไปบนเขาเลยครับ เเราก็พอมีความรู้สึกอยากให้ ถ้าถ้าทุกท่านที่ดำเนินธุรกิจเพียงอย่างเดียวเนี่ย พอแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยพอมีโอกาสได้ขึ้นไปมอบโต๊ะเก้าอี้ให้กับที่โรงเรียนเห็นสีหน้าของน้องๆเด็กๆนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็สภาพโต๊ะเก้าอี้ของเขาเก่าๆผุๆพังๆเมื่อเขาเห็นโต๊ะชุดโต๊ะเก้าอี้ที่เราไปมอบให้น้องๆมีความรู้สึกที่ดีใจเป็นอย่างมากนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนแรกที่เราไปนะครับแล้วก็ต่อไปด้วยโรงเรียนบ้านตโนดน้อยที่อำเภอเพชรบุรี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับถึงแม้ว่าอยู่ในอำเภอเมืองแต่ก็เป็นโรงเรียนที่ยังขาดแคลนก็มีจำนวนนักเรียนไม่มากนะครับก็ยังขาดแคลนอยู่เหมือนกันนะครับมีโรงเรียนที่ลำปางอีกสองโรงเรียนแล้วล่าสุดเพิ่งไปมอบให้โรงเรียนที่จังหวัดสงขลาอันนี้เป็นโครงการที่เราจุดประกายเราเรามองว่าเราอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับ น้องๆนักเรียนในโรงเรียนที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับอันนี้เนี่ย เราไปมอบให้กับโรงเรียนละยี่สิบชุดนะครับก็รวมแล้ว ห้าโรงเรียนก็หนึ่งร้อยชุดเราก็มองว่าเราก็จะ มอบต่อๆไปนะครับ หนึ่งร้อยชุดที่เราเอาไปผลิตแจกให้กับโรงเรียนตามชนบทเนี้ยก็คือเป็นการใช้แกลลอนน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้แล้วคือ สี่พันเก้าร้อย แกลลอนนะครับคิดเป็น ขยะพลาสติกที่เราสามารถลดได้ก็คือตันกว่าๆก็คือ หนึ่งตัน หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับคิดเป็นการลดการปล่อย greenhouse gas จากการเอากระป๋องน้ำมันหล่อลื่นมาใช้เนี่ยถึงแปดตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอันนี้ก็เป็นแม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆแต่ผมเชื่อว่าการดำเนินโครงการของเราเนี่ยเป็นการจุดประกายให้ องค์กรหรือภาคธุรกิจให้เห็นว่า ขยะพลาสติกนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันมันก็คือขยะพลาสติก แต่เมื่อเราเอากลับมาทำการ upcycling อันนี้ก็คือเป็นการสร้าง value ที่มอบให้กับสังคมชุมชนนะครับให้มอบให้กับ โรงเรียนนะฮะสร้าง โอกาสนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ เกิด คาร์บอนไดออกไซด์เกิด greenhouse gas ให้น้อยนั่นก็คือช่วยสร้างอากาศที่ดีให้กับสังคมชุมชนของพวกเราให้น่าอยู่นะครับสุดท้ายก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับประชาชนผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับอยากจะมามีส่วนร่วมในเรื่องของการมอบสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนในชนบทนะครับเชิญเข้าไปใช้บริการที่ศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นแกลลอน ที่น้ำมันที่ใช้เปลี่ยนถ่ายเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไป ดำเนินโครงการ นี้อยู่อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รับฟัง แนวโครงการที่เราดำเนินโครงการมาขอบคุณมากครับ